ก็เปิดก็คุยแล้วดิพี่ แอบอะไรกันอ่ะ
เห็นไหมไม่มีเลย มาซ้ายมา
ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะ
ซ้ายมาซ้ายมี
ขวาไม่มี
ซ้ายสอง
ซ้ายมีมามา
ทำไมไม่มาฝั่งพี่บ้างเลยวะ
First blood.
หลังหลังหลัง หลังไม่มีพูดเฉยๆ
เอา
ซ้อมซ้อม ซ้อมไว้ซ้อมไว้
มามาซ้ายมาซ้ายมา
กองกองกอง
โอ้ย
โอ้โห
กองกอง
ฮึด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 
มันยิงโยเหรอมันยิงโยเหรอ
ฮึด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 ก่อนเลย
โอ้ยยิงว่าวเขาล้มเขาจะล้ม ชิบหายละ
อุ้ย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 พี่วุ้นพี่วุ้นเข้ามาเข้ามา
ฮึดก่อน
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งพอปอ
โอ้ได้ยินเสียง
พอพอปอนอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
พันยาแป๊บ
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเสา
Double kill.
เอ อ
ต้องให้โค้ชบอก ต้องให้โค้ชกำกับ
โค้ดอะไรตายก่อนเพื่อน อย่าเรียกว่าโค้ดนะ
ไม่ได้เล่นนานเหมือนแบบคนหัดเล่นใหม่เลยอะ
จริง ไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่ง
พี่ก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันโอ้โห ศูนย์
มีมีคนหนีไปเล่นด้วยเมื่อกี้นะ
เสียงมันเบา
ใครที่ยิงได้ศูนย์นะกดออกจากกลุ่มไปเลยนะ
วอร์มวอร์มวอร์ม
อยู่ไปก็เป็นภาระ
คอยดูคอยดูรอบนี้แหละรอบนี้แหละ
ลองนี้รอบ
ซ้ายหนึ่งซ้าย
ซ้ายมาซ้ายมาสองสอง
สอง ขวาขวาขวาไม่มีใคร
หลัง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 ยังไม่มา
โอ้
ดูตักหลังฮะ
ซ้ายอะมาแน่ไม่รู้ใคร
ต้องไปสิบเชียไผ่ดอกเดียวประชุม
อยู่บ้านไม้นะ
ไหนโกหกเขา
ใส่หูฟังแล้วเล่นไม่ถนัดเลยอะ
ออกแล้วออกแล้ว
น็อกวะตอนนั้นน็อกวะ
ปูนอยู่ข้างหน้าปุ้ยอะ
อุ้ยอุ้ยสองตัวเลย
ปุ้ยอยู่ข้างหน้าปุ้ย
อุ้ยล้มตัวนึงแล้วปูนมาซ้ำหน่อย เร็ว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 มันกำลังชุบเพื่อนอยู่ยิงยิงให้ยิง
เข้าใจไหมว่าไม่ได้เล่นนานแล้วมันคือไข้เกาะ
เออแม่งเปิดโคอ่ะเออมัน
เฮ้ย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 
มันชุบแล้วอ่ะเออเออ
โอเค
เอาชิ
ล้มกันเนี่ย
Triple kill.
ตัวเดียวเอง
เกมแรกเกมแรกโอ้ปุ้ยเปิดโปรแล้วไป
ดูดิโคตรห้าวเลยอ่ะยิงปืนเนี่ยเอาดิ
ถ้ามันหัวเราะจริงๆไม่ออกเลยมันมัวแต่หัวเราะ
ถ้ามันโดนอ่ะมันก็แรงถ้ามันไม่โดนมันก็ไม่แรง
ใช่ใช่ใช่ เขาเคยยิง
ก็ใช่อย่างเดียว
ซ้าย ซ้ายมันขึ้นซ้าย
เขาเคยยิงแบบเหมือนโปรเลยอ่ะ
แต่ว่า
ขวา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 ยัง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 
ยิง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 
ขวาขวาขวา
เด็กหัดเล่นอ่ะ
ดูสวดโปนดูสวดโปน
มาเปิดโปรเหมือนกัน
ไม่อยากดูเลยว่ะ
ดูดูดู
อุ้ยอุ้ยปืนลั่น
โบปุ้ยทำอะไรอ่ะ
ปืนลั่นน่ะอุ้ยเหมือนเพิ่งคนหัดเล่นเลยอ่ะ ทำไมมันบังคับอะไรไม่ค่อยได้เลยวะ
วุ้นหลังวุ้น
First blood.
โอ้ย
เออเอาดิเอาดิใครไม่รู้เอานั่นล่วงหลังหลัง เหมือนมาขายขำอ่ะนะ
ปูนเหมือน ปูนเหมือนบอทเลยอ่ะ
เออเราเหมือนบอทเลย
เพิ่งเพิ่งโหลดเกมมาใจเย็น
โคตรเหมือนบอทเลยเอาเลยยิงเออ
นี่
ล็อกล็อก
เราเล่นเราเล่นเหมือนบอทอะ
Double kill.
โอ้
ไม่ข
ยยิงไม่ออก
ขนาดเดินวิ่งยังเหมือนบอทอะคิดดู
นี่ไงไม่ไม่ทำให้มันตายใจไงพอตอนนี้แหละมึงเจอกู
ำไม่
แต่งตัวเหมือนบอทด้วยนะ
ต้องเอาไอ้ตัวแบบตัวฟรีอะที่เริ่มเล่นเกมมาเล่นอะอันนั้นอะโคตรใช่
ดูแรงกูด้วยนะว่าไม่ได้แรงกูนะ
แพทว่ะ แพทอะไรก็ไม่รู้
เหมือนตังเมอะ เอ้ยขวาขวาขวามาอันนี้จริงจริง
ขวามีมันซุ่มอยู่มันซุ่มอยู่เดี๋ยวก็โดนยิงหรอกเอ๊ะ เพื่อนมันมาเพื่อนมันมาสอง
ขวาสอง ขวาสองขวา
อยู่เสาหนึ่งอยู่เสาหนึ่ง
โอ้ยข้างหลัง
โอ้ยมาสอง เล่นเหมือนบอทจริงๆนะเนี่ย
ซับเราเนี่ย
ใน
เออ
ในในในดึงดึงหน้าดึงหน้าดึงดึง
อยู่ตรงบ้านไม้วุ้นระวังอะข้างหลังอะเออนั่นแหละตรงนั้นอะขึ้น
ดึง
นี่ยิงได้ตัวหนึ่งดึงหน้า นี่
น่ะมาละมาละตรงรั้ว
วนวน
ตรงไหนอ่ะ
ดึง
ตรงรั้วตรงรั้ววุ้นตรงรั้วข้างหลัง
ขวาหลังหลังหลัง โอ้ยเดี๋ยวบ่มือปาบเลย
ก่อน วิ่งก่อน
เดา
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระเบิดมากูตาย
ออกหน้าต่างออกหน้าต่างหลังออกออกหน้าต่าง
มาแล้ววุ้นมาแล้ว
บอกจริงๆเลยเนี่ยบอกบอกบอก
Triple kill.
ตัวใคร
เอา
โอ้
มันมาแล้วอะ
ย
ช่วยได้ไหมเนี่ย
โอ้กูนอนทำไมเนี่ย
ได้ได้ได้
หลัง หลังมาบอกว่าหลังมา
อุ้ยมันมาหลังอะแป๊บแป๊บหนีก่อนนะ ข้างนอกก็มี
First blood.
เอา
เอ้ายิงใครวะเนี่ย เออเออเอาดิแล้วมันเปิดโคเอาดิ ดูแรงเหรอดูการเล่นดิ โหอายอับอาย
เอ้าสรุป
Triple
มากเลย
ว่าจะตาย
kill.
โอ้โหมึงยัง โอ้ยสัส
เอาวะ
ปูนมันไปหาปูนตัวหนึ่ง
เอ้า ตรงนี้สองตัวเลย อุ้ยล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่งช่วยหน่อยช่วยหน่อย วุ้นซ้ำมันได้นะไอ้ฉลามอะซ้ำก่อน
ความไม่ความไม่
Double kill.
ศพซ้ำศพซ้ำศพ
<laughs> หาเรื่องโดนด่า
ซ้ำอุ้ยด่านรักด่านรัก
เราไง
มาแล้วปูนมาแล้ว
ด่านรักอยู่
มาแล้วมาแล้ว มาเริ่มมาแล้ว พี่มีคนอ้อมมาปะ
มีไม่นี่นี่อยู่บนตรงนี้หมดเลยอะ เดี๋ยวนะ
อุ้ยข้างบนสอง ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่
ลงข้างล่างมาตัว
ถ้าเลือดเหลือเยอะนะ
Double kill.
อันนั้นมัน
ปูนอยู่ไหนอะ
ขึ้นข้างบนตัวหนึ่งไปไปตรงนู้นนะ
ยังไงยังไงยังไง
ไปหาวุ้นอะ
Double kill.
ตายตายข้างบนข้างบนเดี๋ยวข้างบน
Triple kill.
ตัวฟ้า
เอาว่ะ
นี่เป็นไป
นี่เป็นไง
คิดอีกอะแสดงว่าตื่นเต้นเนี่ย
ใครก็ได้คุยกับโยหน่อย
หมาอุ้น
โอ้อี อยู่ไหนอะปูน
ข้างบนข้างบนข้างบนเดทหนึ่ง
First blood.
ข้างบนสุดเดทหนึ่ง มันอยู่ซ้ายสุดก็มีตัวหนึ่ง
ครับครับ เอ้าเฮียกำแพงจะไปเลย
ด้วยเออ โผล่หัว
Double kill.
โหคุณยิงสิบตัวแล้วป่ะ มาว่ะ
สงสาร
ขอไม่คุยนะขอจริงจังนะ
นี่
ขอเม้มปาก
งาน งานตึงก็มา
อยู่ข้างในอะเข้าไปแล้ว
โอ้โหวิ่งมาอย่างเท่
First blood.
มันอยู่ไหนอะ
บ้านนี้มีตัวหนึ่งพี่ปุ้ย
ในข้างใน
อยู่ตรงไหนอะข้างบนหรือข้างล่างอะ
น่าจะน่าจะบน
เอาข้างในโย ก็โผล่หัวออกมาข้างหน้าโยแหละ
เมื่อกี้วิ่งอย่างเท่
ไม่ อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มันอยู่ตรงนี้พี่พี่หลอกผมอีกแล้ว
ก็อยู่ข้างใน
พี่บอกผมว่าอยู่ข้างใน